เมย์คิดว่า เราโตพอที่เราจะต้องแยกแยะว่าเรื่องส่วนตัวกับเรื่องอาชีพของเราคือเมย์ต้องบอกว่าเมย์ก็โฟกัสกับเรื่องกีฬามากมากอะค่ะเพราะว่าเราก็ มันก็เหมือนความฝันของคนหลายๆคน คนไทยก็อยากจะเห็นเหรียญทอง ตัวเมย์เองเมย์ก็อยากจะเห็นเหรียญทองใกล้ๆเหมือนกันกับกีฬาโอลิมปิกเกม ซึ่งเมย์ก็คิดว่าเมย์ก็ต้องทำหน้าที่ของเมย์ให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องส่วนตัวเราต้องแยกแยะให้ออกค่ะ
เป็นแฟนเมย์เนี่ยต้องเป็นคนยังไงครับ
ต้องเป็นคนเข้าใจเมย์ค่ะ เพราะเมย์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
มีกล้องไหนถ่ายบอกด้วยก็ดีนะครับ